สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเสรภูมิ วันนี้มาพูดกันถึงประเด็นต่างๆ ช่วงเช้าครับ ก็ต้องพูดถึงนะฮะ ที่สวก็ซัดกันนะครับ สองป้าเขาบอกว่าสองป้าซัดกัน เรื่อง นี่นะฮะเรื่อง ยติของชั้นสิบสี่นี่แหละ <laughs> ปรากฏปรากฏว่าอังคณานีรภัยจิตเนี่ย ปรากฏว่า <coughs> เหมือนจะไม่เอาละเรื่องนี้ นะฮะเหมือนจะไม่เอา ก็ ป้านันทนาครับนาเหมือนกันแต่คนละนานะ <laughs> ก็ออกมาซัดกันในสภาผู้แทน นะ เป็นวุฒินะครับ แล้วก็มีประเด็นต่างๆที่พูดคุยกัน ก็คือมันไม่มีอะไรอ่ะนะต้องบอกว่าไม่มีอะไรนะครับ ในการต่อสู้เอาตัวรอด ในการต่อสู้ ผมก็ไปดูอีกช่องหนึ่งครับ ซึ่งสัมภาษณ์ นายตำรวจใหญ่ ว่าต่างคนนะหมายถึงพูดถึงที่เคยอุ้มไว้นะครับที่เคยออกมารับออกมา พูด เหมือน จะเข้าข้างนายตำรวจอีกคนนึงนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเชียร์เลยแหละ ไม่ได้เข้าข้างนะครับสุดท้าย ก็มีปัญหากันก็ถามบอกว่าการที่ทำแบบนี้นะเข้าไปในบ้านประธาน สภาผู้แทนราษฎรและอัดคลิป ท่านมีความคิดเห็นยังไง ท่านก็บอกว่า ก็คงจะ ต่อสู้ เอาตัวรอดนั่นแหละทุกคนก็มีการต่อสู้แหละ เพื่อจะเอาตัวรอดนะครับ ก็พูดถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ที่จริงน่ะก็ถามเรื่องนี้แหละ แต่ก็ลามไปถึงชั้นสิบสี่ ลามไปถึงเรื่องตัวเองคือไม่ได้เข้าประเด็นที่เขาถามเลยนะฮะ ก็เป็นอันว่า ถ้าไม่ได้พูด ชั้นสิบสี่เมื่อไหร่นี่ก็ น่าจะ ปวดท้องครับนะกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ ต้องพูดเหมือนกันกับเขาเรียกว่า ผมใช้คำว่าแก๊งได้ไหมนะฮะ อย่างจตุพรพรหมพันธ์เองนี่ก็อีกคนนึง นะฮะ หลายคนบอกทำไมต้องพูดถึงกับก็มันพูดอยู่ทุกวันอ่ะ ผมก็ต้องพูดทุกวันเหมือนกัน คือประเด็นจตุพรพูดเนี่ยครับว่าพรบการท่าเรือเนี่ย สอว่าจะเอา ที่ดินของการท่าเรือเนี่ยไปตั้งไปทำบ่อนพูดง่ายๆนะครับ คือ จะเอาตรงไหนก็ไม่สำคัญหรอกครับสำคัญมันทำแล้วมันมันต้องออกพรบให้ถูกกฎหมายหรือไม่นะครับ ถ้า ไปเอาของเอกชน ก็ออกมากลด่าออกมาต่อว่า ออกมาจับผิดเขาว่า มีผลประโยชน์ทับซ้อน นะไปซื้อที่ไว้แล้วไปกว้านซื้อไว้แล้วนะครับ ก็จะเอาโครงการนี้ครับที่มีเงินมีทองเนี่ยเข้าไป นะเพื่อจะได้ประโยชน์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ คือทำอะไรมันก็ผิดไปหมดนั่นแหละ นะ ทำอะไรก็ผิดไปหมด สุดท้ายเป็นไงครับ มันก็รวบรวมคิดว่า อ่าประมาณว่านโยบายต่างๆที่รัฐบาลทำเนี่ยครับก็คือเอื้อประโยชน์ต่อ พวกพ้องตัวเองประมาณนั้นเลยนะ แต่ที่จริงแล้วครับรัฐบาลเองเนี่ย เขาก็คิดหาวิธีการ นะฮะ มึงบอกมาอย่างนี้ ผมว่าเขาฟังนะ ฟัง ประชาชนมากขึ้นเพราะว่าเขามาจากประชาชน นะฮะ ว่าประชาชนต้องการอะไร ประชาชนเขาพูดมาเนี่ยครับรัฐบาลนี้เขาก็ฟัง ด้วยเหตุด้วยผลครับ เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ฟังที่ไหนล่ะครับ เขาวิพากษ์วิจารณ์มาเนี่ยรัฐบาลก็ฟังนะแต่การออกพรบการท่าเรือเนี่ยครับจตุพรบอกว่า น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้ครับ เขาก็ยังไม่รู้หรอกครับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สิ่งมันผิดกฎหมายอยู่เนี่ยมันก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายเขาจะทำอะไรก็ทำให้ถูกกฎหมายครับ ไม่ว่าจะวิธีการไม่ว่าจะการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยฮะ มันไม่ผิดหรอก แต่คนที่ผิดก็คือคนที่จ้องจับผิดไง นะฮะเขาทำอะไรก็ไม่ก็ไม่ได้นะฮะ ก็ ก็ว่ากันไปละครับ คนมันอยู่ไม่สุข คนมันอย่าออกมีแสงครับอย่าก่อกระแส ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วไง ประเด็นอะไรมันก็ไม่จุดจุดไม่ติดนะ มันมอดไปหมดแล้ว ประชาชนเขาไม่เอาฮะ ในแนวทางเดิมๆจะก่อม็อบจะก่อความวุ่นวาย และให้ได้มาซึ่งอำนาจพิเศษเนี่ยมันยากครับ เพราะแค่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็เบื่อหน่ายจะแย่อยู่แล้วครับ ต่อสู้ดิ้นรนกันไม่รู้จะรอดไม่รอด แต่พวกนี้ไม่คิดว่าเออช่วงนี้ ประเทศชาติพอมันเดินไปได้ช่วยกันพยุงกันไปนะครับช่วยกันทำมาหากินนะ แต่ไม่คิดหรอกครับ คิดอยู่อย่างเดียวก็คือ อยากทำให้บ้านเมืองวุ่นวายครับ ก่อม็อบจุดประเด็น หาประเด็นที่ใครจะมาร่วมลงท้องถนนครับสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองนะตรงนี้ต่างหากนะครับ ที่พูดกันไม่หยุดไม่หย่อน ที่พูดกันอยู่ตลอดเวลานะฮะ หันมาดูการเมืองใหญ่บ้างในสภาผู้แทนราษฎร หลังจากวาดลวดลายออกมาเสียงแข็งครับ อย่างพรรคสีน้ำเงินนะ สุดท้ายครับ ไม่รู้โดนดอกไหนเข้าไปครับรู้สึกหงออยู่นะนะฮะ หลังจากจะมีการ ตัดสิทธิ์สสสี่สิบสี่สส ของพรรค ประชาชนนะฮะ แม้แต่ เขาเรียกว่า ขาประจำอย่างจตุพรพรหมพันธ์ยังบอกเลยฮะ มีข่าวแปลมๆบอกว่าจะเอาพรรคประชาชนเนี่ยครับ มาสับเปลี่ยน กับพรรค ภูมิใจไทยนะฮะ ที่จริงผมก็อยากลองเหมือนกันนะ แต่เรื่องจะจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้นะ แต่ผมยังไม่ได้ข่าวมา แล้วก็อยากลองเหมือนกันครับ เออถ้ามันมีปัญหามากก็ปรับมันออกซะ นะฮะ เอาเด็กๆมานะเอาพวก พรรคประชาชนมาครับ มันไม่มีพรรคการเมืองที่บอกว่าร่วมกันไม่ได้หรอกขนาดพรรคประชาธิปัตย์นี่ครับ เออไม่กินข้าวร่วมโต๊ะ ไม่คุยร่วมกันก็มานานแล้วครับ มันก็ยังมารวมกันได้ครับ แต่การพูดจานะครับโวหารต่างๆเนี่ยต้องเข้าใจว่า มันก็อาจจะไปตามกระแสครับ เนี่ยไปตามอารมณ์บ้างเป็นครั้งเป็นคราครับ ถ้ามันไปไม่ได้ถ้าตกลงกันได้ก็รวมกันได้ไม่เป็นไรหรอกครับ นะ แต่เนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่ได้เลย ต้องบอกว่าแหม แต่ก่อนเกลียดชังกันแต่ก่อนแต่มันมันไม่รู้จะออกมารูปแบบไหนครับ ถ้าออกมารูปแบบนี้ก็ตายเลยครับคือพรรคประชาชนเองเนี่ยที่เขามีปากมีเสียงตอนนี้แม้กระทั่ง เอฟ ซี เองเนี่ยฮะ ก็คืออยากร่วมรัฐบาลนะพูดง่ายๆเลยฮะ ไม่อยากให้ไปอยู่ฝ่ายค้านอยากให้ทำงานกับพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับถ้าเมื่อไหร่มันจูนกันได้ถ้ามันติดกันได้ครับมันคงไม่มีปัญหาหรอกครับ นะรวมกันได้ครับแต่ก็ต้องฟังกันหน่อยนะครับใครเป็นผู้นำใครเป็น นะผู้ตามก็ว่ากันไปครับ หรือบอกว่าเออ พรรคประชาชนเนี่ยยังไงก็ไม่รวมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับนะ ทุกคนมาเป็นสสทุกคนตั้งพรรคการเมืองมานี่ก็อยากเป็นรัฐบาลทั้งนั้นแหละนะ เอฟ ซี ก็เบาๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีทุกอย่างนะครับสิ่งที่มันปรับได้ แต่งได้ หรือลดลาวาศอกใส่กันมาเนี่ยครับ ผมว่ามันเชื่อว่ามันจะเดินไปด้วยกันได้นะครับ เพราะว่ามันก็รักประชาธิปไตยเหมือนกันนั่นแหละทุกคนก็อ้างหมดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเขาเรียกว่าอีโก้มันสูงนะถ้าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ นะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากให้ร่วมรัฐบาลนั่นแหละ นะที่ว่ากันนี่เนี่ยที่ต่อว่ากันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเหตุนี้แหละ ถ้าเอามาร่วมรัฐบาลซะนะ พรรคที่มันมีปัญหา นะครับตอนนี้ลุงก็ไม่อยู่เลยนะลุงก็ลุงก็ไปหมดแล้ว นะ ยุบพรรคไม่ได้ เขาก็จัดการหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตอแล้วต้องบอกเหลือแต่ตอแล้ว ก็สามารถเข้ามารวมกันได้ครับทำงานร่วมกันได้ เนี่ย ที่จตุพรบอกว่า ได้ข่าวมานะ แล้วก็มีกระแสข่าวหลายข่าวด้วยนะครับว่า ถ้ามันไปไม่ไหวครับถ้ามันเป็นแบบนี้ ถ้าคุณจะมาเก่งอยู่คนเดียววันนี้รออยู่คนเดียวนี่ก็เอาทิ้งไปเลย ทิ้งไปเถอะพี่น้องประชาชนรับได้ครับเพราะว่าส่วนมากพี่น้องประชาชนเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วนะครับกองเชียร์ต่างๆเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วครับถ้าปรับกันได้ถ้าคุยกันได้เอามาเลยครับ นะอย่างพรรคประชาชนเนี่ย นะมาร่วมกันทำบ้านเมืองให้มันดีขึ้นจะเป็นไรไปครับ เอฟ ซี ก็น้อยๆครับ อย่ายืนกระต่ายขาเดียวครับเออถ้าคุณจะไปถ้าบอกว่าพรรคประชาชนมารวมกับพรรคเพื่อไทยแล้วคุณจะไปเชียร์พรรค สีน้ำเงินเหรอพรรคภูมิใจไทยเหรอก็เชิญนะฮะ เชิญตามสบายครับ เออถ้าไม่มีจุดยืนขนาดนั้นครับถ้าคุณคิดว่าคุณแพ้ไม่ได้คุณยอมไม่ได้ก็ตามสบายเลยครับ นะ ก็เชิญ ถ้าคุณไม่คิดอะไรเลยคิดที่จะเอาชนะค้าคางกันอย่างเดียวนี่ครับ ก็ไปได้ครับเนี่ยพรรคประชารัฐก็พลังประชารัฐก็เชียร์ได้ไม่เป็นไรนะนะไม่ได้ห้ามครับเพราะว่าเขากำลังจัดขบวนทัพอยู่ หลายคนเรียกร้องอยากได้โน่นอยากได้นี่ครับดูสิครับการทำงานของรัฐบาลการปรับเปลี่ยนการนะจะทำอะไรเนี่ยครับมันมีหอกข้างแค่มันมีตัวกันกันอยู่นะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้ตามอำเภอใจนะ ก็เป็นเหตุเป็นผลแล้วครับ ที่มาพูดวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่า หลายคนยังมองกับผมยังยังมองกับผมเลยฮะ ถ้ามันไม่ดีถ้ามันมีปัญหามากก็เอามันออกไปครับ ออกไปเลยนะฮะ ไม่ต้องไปเสียดายหรอก เพราะว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้ครับ เอาเทียบเชิญไปเชิญพรรคประชาชนมา จะเป็นไรไปครับ เพราะพรรคประชาชนเองเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าอ่อนไปเยอะนะต้องบอกอ่อนไปเยอะ หันมุ่งหน้าการทำงาน นะเป้าการทำงาน ผมเนี่ย ไม่ได้บอกว่าผมเกลียดชังนะ เราเป็นเด็ก เราเป็นพรรคการเมืองที่ต้องบอกว่าประสบการณ์น้อยอะ เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองมันเยอะ ไอ้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่เขาบ้างครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่านะถืออคติต่างๆที่ไปเกลียดชังเด็กๆขนาดนั้นหรอกครับเพียงแค่ว่าเขาเตือนเขาสอนเท่านั้นเองนะครับถ้ามันไปไม่ได้ถ้ามันไปกันได้นะครับ ก็ว่ากันไป เพราะระบอบประชาธิปไตยมันสามารถมันไม่ใช่ว่าพรรคนี้จะเป็นฝ่ายค้านตลอดชีพจนตายที่ไหนล่ะครับ ถ้ามันปรับกันได้ถ้ามันตกลงกันได้ก็สามารถรวมกันได้นะฮะถ้ามันไปไม่ได้มันก็ปรับออกเท่านั้นเองฮะ เรื่องง่ายๆฮะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิเสรีนะฮะของแต่ละพรรคอยู่แล้วครับคุณไม่อยากอยู่คุณไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลคุณก็ออกไปครับ ถ้าคุณเห็นด้วยแนวทางที่จะมาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองของเราเนี่ย ถ้าเห็นด้วยในแนวทางเดียวกันก็เข้ามาเท่านั้นเองอย่าไปถืออะไรมันมากครับ ก็ฝากไว้ให้คิดกับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองนะฮะ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ